How come the stars come to shine when it's dark?
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้เราจะพาปั่นเที่ยวในเมืองพัทยากันครับ ว่ามีอะไรน่าดูน่าเที่ยว ไปดูกันครับ
I wonder.
ครับนี่ก็เป็นเวอร์ชั่นเทอร์มินอล ยาม ก่อนเช้าครับก็ ห้างยังไม่เปิดก็ทุกคนอาจจะเคยเห็นแบบเวอร์ชั่นแบบ สว่างสว่างคนถ่ายรูปเครื่องบินคนถ่ายรูปห้างกันไปแล้วนะครับ มาผมก็เวอร์ชันประมาณ จะหกโมงครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็เป็นศูนย์การค้าที่ ผมชอบมาหาอะไรกินนะครับเพราะว่า มันของกินถูกดีแล้วก็ ของกินเยอะครับ มีอะไรให้เลือกหลายอย่างราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ ไปครับไปเราไปดูกัน
Makes me wonder. Ooh, I wonder.
นี่จะเป็น ช่วงเช้าของหาดพัทยาครับ ก็ พี่ๆเขาก็มาเปิด เตียงกันแล้วนะครับนี่ครับ รถก็จะไม่ค่อยมีครับ ถ้าเป็นเวลานี้นะ ก็น่าปั่นจักรยานครับจนถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งอะครับถ้าเกินมากกว่านี้ก็น่าจะ เยอะและลำบากมาก ไปครับภาพจะมืดๆหน่อยนะ
It really makes me wonder. Ooh, I wonder.
ที่เราผ่านไปก็เป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ พยายามข้ามคืนเหมือนเดิม คือพัทยาเนี่ยศูนย์การค้าเยอะมาก คือมาเที่ยวเนี่ยได้เที่ยวทั้งธรรมชาติได้เที่ยวทั้ง ห้างสรรพสินค้าได้เที่ยวทั้ง ร้านต่างๆผมว่ามัน วันหนึ่งคุณให้เวลาพัทยาไม่พอครับคุณต้องมาสัก สองสามวันครับถึงจะ รู้สึกว่าคุณได้เที่ยวเมืองพัทยาคุ้มแล้วนะฮะ ไปดูที่ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าโรยัลครับเป็นห้างที่แบบ อยู่กับคนพัทยามานานมากครับ ข้างในก็จะเป็นพวก ลิบลี่หรือพิพิพิธภัณฑ์ สิ่งแปลกๆแล้วก็บ้านผีสิง ของกินของใช้เหมือนกันครับเป็นห้างแรกๆในพัทยา ที่แบบว่าถ้าคนมาพัทยา ต้องมาลองห้างนี้ก่อนเลย มีกิจกรรมเยอะครับ นี่เราก็มาถึง Walking Street ในยามเช้าครับ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ที่ เราเพิ่งตื่นออกกำลังกายกัน แต่พวกพี่ๆน้องชาว Walking กำลังจะกลับบ้าน แล้วก็เลิกงานกันเป็นบางส่วน ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งหลังหนึ่งทุ่มที่เรา ที่เราอยากมาเจออะไร แปลกๆหรือ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เข้ามาในถนน Walking Street ครับคือเป็นถนนคนเดินนะครับ คนเดินรถไม่ให้เข้า ก็อยากให้พี่น้องมาลองดู กลางคืนสวยมากครับ ไปครับ
I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now.
สวัสดีครับนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับ ที่เราจะเดินทางไปเกาะล้าน หรือไปเกาะต่างๆ ด้วยเรือเฟอร์รี่หรือเรือสปีดโบ๊ทนะครับ เรือสปีดโบ๊ทถ้าคุณอยากไปไวหน่อย คุณก็เสียคนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท ไม่รู้ว่าจะไปทั้งขากลับขาไปหรือยังไงนะครับ แต่เรือเฟอร์รี่เนี่ยอยู่ที่คนเราไม่เกินน่าจะคนละสี่สิบบาทนะครับ ต่อขาตกแล้วก็ประมาณไม่น่าจะเกินร้อยครับ เราเดินทางไปเกาะล้าน นะครับ น่าจะไปลงหาดหน้าหาดตะแหวง หรือหาดหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องไปดูเอาว่า เรือเนี่ยเขาจะไปลงที่ไหน แต่ก็ ตอนเช้านี่ก็มาดูป้ายก่อนว่าเรือเนี่ย เขาออกไปกี่โมงมั่ง หรือ เดินทางตอนไหนมั่งนะครับ ก็เช็คเวลาเช็คราคา กันได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่แบบ ไม่ต้องไปเกาะก็มานั่งถ่ายรูปได้ครับ แม่ สุดยอดครับวิวบรรยากาศณตอนนี้ กูด
Closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough.
ครับ นี่ก็จะเป็นอีกเรือหนึ่งครับ ทางเลือกสำหรับคนช่วงนี้นะครับกำลังฮิตเลย มันก็เป็นเรือแบบ เหมาลำ จะเหมาครึ่งวัน เต็มวัน หรือ จะทำอะไรเพิ่มครับ มีกิจกรรมอะไรเพิ่มในเรือเนี่ยเขามีให้ครบเลย อยู่ที่ผมที่คุยครับคร่าวๆนะครับ ที่ยังไม่โทรหากับบริษัทเขาเนี่ยก็คือหนึ่งวันเนี่ย มีข้าวให้ สามมื้อนะครับ แล้วก็ มีกิจกรรมตกปลาเล่นน้ำพาดูเกาะถ่ายรูป อยู่ที่วันละ สองหมื่น บาท เรือเนี่ยนั่งได้เต็มที่อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ คนนะครับ ก็ผมว่าถ้าคนชอบ วิวแปลกๆ ลองหารกันครับ ผมว่ามันตกคนไม่กี่บาทนะครับ เดี๋ยวไม่แน่เรามีโอกาสผมจะลองใช้บริการเรือลำนี้ดูนะครับ ไปครับ
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming?
ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าของท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับ ก็คลิปนี้ครับอยากจะถ่ายต่อนะครับ แต่เราเตรียมแบตมาน้อยครับ ก็สถานที่ท่องเที่ยวยังมีเยอะมากครับ ถ้าผมมีเวลาและโอกาสไหน ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปดูนะครับ ก็วันนี้ ก็ขอจบคลิปด้วยแบตน้อยๆ กับกล้องนะครับ